มวยมุมแดงก้องเชียงดาวสอยิ่งเจริญการช่างพบกับมุมน้ำเงินมาร์คเมย์จากประเทศอังกฤษครับ
เอาครับมาดูเลยครับโอ้ยปลดล็อกได้แล้วครับมาร์คเมย์
โอ้
ครับเอเชียอยากกลับครับฮิรันม้วนแผ่นดินโดนเสียบตีกระโดงคางเอาแล้วครับมาร์คเมย์สวนบ้างแล้วสวนบ้างแล้วครับ
ย
เอาครับมีเถียงมีโต้ชักยุ่งเหมือนกันครับ
โอ้โหโดนเข่าบริเวณยอดได้ครับก้องเชียงดาวเข้าไป
เอา
มีศอกด้วย
ลุกได้รับต้องเก่ง ดูคีบครับเสียบมานี่ซ้อมกับเพชรบุญชูพระเอกของ FA Group ทั้งนั้นครับอ้าวแทงแต่ละเม็ดโอ้โห เราก็มีศอกครับก้องเชียงดาวสวนคืนเหมือนกัน
โอ้โหตอนนี้ครับคนละลูกคนละดอกแล้วครับใครดีใครอยู่ครับมาร์คเมย์เสียบเข่า โอ้ยอ่อนหรือเปล่าครับอยู่ไหมอยู่ไหม
อ้าว โดนสวนแล้วก้องเชียงดาวชักยุ่งครับ
โอ้โห
ทั้งสับทั้งแทงทั้งศอกทั้งตอก แลกกันไปครับ
มาเมคีบมาแทง โอ้ลูกถนัดเลยครับคีบมาเสียบเสียบโอ้โห
โอ้ตีเข้าหน้าเลยครับตีเข้ากระดองคาง
โอ
ครับพัว้นัวพัวพันไปเรื่อยครับเสียบอีกทีหนึ่งเสียบอีกทีหนึ่ง
ครับตอนนี้แลกกันคนละศอก
ได้กันคนละนับทีมหน้าความชัดเจน
โอ้โหถีบหน้าอีกแล้ว
ก้องเชียงดาวโดนอีกแล้วโดนคีบอีกแล้วครับก้องเชียงดาวต้องอึดกว่านี้หน่อยฮึดหน่อยครับฮึดหน่อย
โอ้โหเจอศอกครับศอกซ้ายหยุดไปเหมือนกันครับแม่ตอนนี้ครับก้องเชียงดาวหยุดครับรับอาวุธของมาร์คเมย์
ก่อนจะคว้าก็สับเสียทีหนึ่งยกอีกทีหนึ่ง
แต่มีสายสะโพกเลยนะครับเข้าไป โอ้โหเสียบเป็นว่าเล่นเลยครับ
นิ่มไปหมดแล้วครับก้องเชียงดาวนิ่มไปหมดแล้วครับนิ่มไปหมดแล้วครับโดนนับแล้วครับ ยังไม่หยุดนะครับมาร์คเมย์ยังไม่หยุด เสียบเพื่อชัยชนะครับเสียบเพื่อชัยชนะ ขวางเลยครับ จบยก3ครับถูกต้องครับธันวุฒิรังรองอนุสรณ์
แม่นี่ครับ
ยุติเกมการชกยก3ครับมาแกสะใจมากครับ70กิโลกรัมไทยอยากจะท้ารบกับมาร์คเมย์มาเลยครับ ค่ายเสียเรียมเสียตอง FA Group ครับดูครับลูกศอกระยะประชิดครับแล้วลูกเสียบนี่ลูกที่เด็ดเลยนะครับนี่ครับแทงขั้วหัวใจครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วท้ายมีตอกสับศอกลงไปกลางศีรษะครับ ยุคนี้ลูกนี้ชัดเจนครับดูครับกระแทกแต่ละครั้ง
ยืนแทบจะไม่อยู่นะครับก้องเชียงดาวโดนเข้าไป
กิโลกรัมไทยอยากจะท้ารบกับมาร์คเมย์มาเลยครับ ค่ายเสียเรียมเสียตอง FA Group ครับดูครับลูกศอกระยะประชิดครับแล้วลูกเสียบนี่ลูกที่เด็ดเลยนะครับนี่ครับแทงขั้วหัวใจครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วท้ายมีตอกสับศอกลงไปกลางศีรษะครับ ยุคนี้ลูกนี้ชัดเจนครับดูครับกระแทกแต่ละครั้ง
ยืนแทบจะไม่อยู่นะครับก้องเชียงดาวโดนเข้าไป
กิโลกรัมไทยอยากจะท้ารบกับมาร์คเมย์มาเลยครับ ค่ายเสียเรียมเสียตอง FA Group ครับดูครับลูกศอกระยะประชิดครับแล้วลูกเสียบนี่ลูกที่เด็ดเลยนะครับนี่ครับแทงขั้วหัวใจครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วท้ายมีตอกสับศอกลงไปกลางศีรษะครับ ยุคนี้ลูกนี้ชัดเจนครับดูครับกระแทกแต่ละครั้ง
ยืนแทบจะไม่อยู่นะครับก้องเชียงดาวโดนเข้าไป